เป็นอะไรหมู หืม หมูเป็นอะไรลูก หมูน้อยเป็นอะไรลูกหืม ไม่ยอมหลับยอมนอนเนี่ยหืม ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงเหรอหืม ร้องเพลงเหรอคือ มองใดที่มันสะดุดให้เอิ้นมันว่าจุดเปลี่ยนเอาลูก ไทย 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 หยิกแก้มกันนะเนี่ย หืมเท้าแก้มหมูน้อยแสนดี เออมันจับตีนขึ้นมาหันเลยเหรอ อ๋อ โอ้โหหนูเอาหนูจับเองได้เหรอลูก กินมืออีกแล้วไอ้หมูน้อยเนี่ย หืม กินมืออีกแล้ว เมื่อไหร่จะนอนเมื่อไหร่จะง่วงเนี่ยฮะ อ๋อเมื่อไหร่จะง่วงเนี่ย อะไรผมก็จับมือมันนะ เอา มือจับขาแล้วป้านมาใช่พ่อ เอา <laughs> ไม่อายคนหนูฮะ โอ้เสียงดังจังเลย อะไร มีแต่เสียงทับหัวครับห้องเลยเนี่ยเป็นอะไร พัด หมูอื้อเหรอลูกหือ หมูอื้อเหรอคะ เหรอ เหรอลูก เหรอ เหรอหมูอื้อเหรอลูก เอ๊ะโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อดูให้นะครับไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะอ่ะส่งเสียงครั้งสุดท้ายหน่อยเลย ส่งเสียงร้องครั้งสุดท้ายหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเลยขอส่งเสียงร้องครั้งสุดท้าย <laughs> ไอ้เสียงร้องไม่ใช่เสียงตด <laughs> โอ้โห น่าจะได้เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วดูนะ ดูหน้าหมู <laughs> สบายเลยเราเนาะสบายเลยเนาะ นั่งแบบเนี้ยเหมือนเหมือนท้องพ่อเป็นช่วมเลยอะลูก อืม สบายเลยสบายเลย ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะคะ <laughs>